คุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ งานกองอยู่ตรงหน้า แต่ใจกลับไม่อยากจะเริ่มทำสักที รู้สึกหมดแรง ไม่มีอารมณ์จะทำงาน วันนี้ผมมี 3 วิธีง่ายๆ แต่ทรงพลัง ที่จะช่วยคุณสลัดความขี้เกียจทิ้งไป แล้วกลับมาโฟกัสกับงานได้อย่างเต็มที่ พร้อมจะ boost พลังกันหรือยังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pigstockinvestor Podcast ตอนที่จะช่วย boost พลังการทำงานของคุณให้เต็มประสิทธิภาพในทุกๆวัน อาการขี้เกียจความรู้สึกนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันครอบงำบ่อยๆ อาจจะกระทบกับเป้าหมาย และความก้าวหน้าในชีวิตของเราได้เลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟัง 3 วิธีง่ายๆกันเลยวิธีที่ 1 ซอยงานใหญ่ให้เป็นงานย่อย break down tasks ข้อแรกเลยนะครับ ต้นตอของความขี้เกียจส่วนหนึ่งมาจากความรู้สึกหนักใจครับ พอเราเห็นงานชิ้นใหญ่ ๆ ที่ดูแล้วน่าจะใช้เวลาทำทั้งวันหรือหลายวัน สมองเราจะสั่งการทันทีว่า โอ้โห ยากจัง ไว้ก่อนละกัน วิธีแก้ก็คือการซอยงานครับ แทนที่จะมองภาพรวมว่าฉันต้องทำ present โปรเจกต์ใหญ่ให้เสร็จ ลองแตกมันออกมาเป็นขั้นๆ ดูสิครับ เช่น 1. ค้นหาข้อมูลและสถิติที่ต้องใช้ 2. ร่างโครงสร้างของ Presentation ทั้งหมด 3. ออกแบบสไลด์หน้าปกกับหน้าสรุป 4. ทำเนื้อหาส่วนที่ 1 5. หารูปภาพประกอบ เห็นไหมครับ จากงานชิ้นใหญ่ที่ดูกดดัน มันกลายเป็น list งานเล็กๆ ที่เราจัดการได้ง่ายขึ้นเยอะเลย พอเราเริ่มทำข้อแรกเสร็จแล้วได้ขีดฆ่าทิ้ง มันจะเกิดความรู้สึกดีเล็กๆ a small win เป็นรางวัลให้สมอง และเป็นแรงผลักดันให้เราอยากทำข้อต่อไปจนสำเร็จ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ รับรองว่าช่วยให้เริ่มต้นได้ง่ายขึ้นเยอะเลย วิธีที่ 2 ใช้กฎมหัศจรรย์ 2 นาที The 2 minutes rule มาต่อกันที่วิธีที่ 2 ครับ วิธีนี้ทรงพลังมาก ๆ ในการเอาชนะแรงต้านเริ่มต้น นั่นคือกฎ 2 นาที กฎนี้ง่ายมากครับ คือถ้ามีอะไรที่ใช้เวลาทำไม่เกิน 2 นาที ให้ลงมือทำทันที อย่ารีรอ ทำไมถึง work น่ะเหรอครับ เพราะมันช่วยกำจัดงานเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่คอยกวนใจเราออกไปให้พ้นทาง ลองนึกภาพตามนะครับ อีเมลที่ต้องตอบสั้นๆ ใช้เวลา 1 นาที ตอบเลย เอกสารบนโต๊ะที่ต้องเก็บเข้าแฟ้ม ใช้เวลา 30 วินาที เก็บเลย โทรศัพท์ไปยืนยันนัดหมาย ใช้เวลา 2 นาที โทรเลย การทำแบบนี้นอกจากจะช่วยให้โต๊ะทำงานและ list งานของเราไม่รกแล้ว มันยังสร้างสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมหรือแรงส่งครับ พอเราเริ่มขยับร่างกายทำงานเล็กๆ น้อยๆสำเร็จไปแล้ว การจะขยับไปทำงานที่ใหญ่ขึ้น มันจะง่ายขึ้นมาก เหมือนรถที่ค่อยๆ เคลื่อนตัวออกจากจุดหยุดนิ่งนั่นเองครับ วิธีที่ 3 จัดบ้านให้งาน หรือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เราอยากทำงานนั่นเองครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมพอไปนั่งร้านกาแฟแล้วงานเดินดีกว่า ส่วนหนึ่งก็เพราะสภาพแวดล้อมมันถูกออกแบบมาให้เราโฟกัส เราสามารถสร้างบรรยากาศแบบนั้นขึ้นมาเองได้ครับ เริ่มจาก โต๊ะทำงานทำให้สะอาดที่สุด เอาของที่ไม่เกี่ยวกับงานออกไปให้หมด ให้เหลือแค่คอมพิวเตอร์ สมุดโน้ต ปากกา หรืออุปกรณ์ที่จำเป็นจริง ๆ โต๊ะที่โล่งจะทำให้สมองเรารู้สึกโล่งตามไปด้วยครับ กำจัดสิ่งรบกวนดิจิทัล นี่คือตัวการสำคัญเลยนะครับ ปิดแจ้งเตือนโซเชียลมีเดียทุกชนิดในเวลาทำงาน อาจจะวางมือถือไว้ไกลๆตัว หรือใช้โหมดโฟกัสไปเลย สร้างสัญญาณเริ่มต้น ลองสร้างกิจวัตรเล็กๆ ก่อนเริ่มงาน เช่น ชงกาแฟโปรด เปิดเพลงเบาๆ ที่ช่วยให้มีสมาธิ เพื่อเป็นการบอกสมองว่า เอาละ ถึงเวลาทำงานแล้วนะ การลงทุนจัดสภาพแวดล้อมแค่ไม่กี่นาทีในตอนเช้า จะช่วยให้คุณมีสมาธิจดจ่อได้นานขึ้นตลอดทั้งวันเลยครับ บทสรุป และทั้งหมดนี้ก็คือ 3 วิธีที่จะช่วยคุณจัดการกับความขี้เกียจในการทำงานนะครับ ทบทวนกันอีกครั้งนะครับ 1. ซอยงานใหญ่ให้เป็นงานย่อยเพื่อลดความรู้สึกกดดัน 2. ใช้กฎ 2 นาทีเพื่อสร้างโมเมนตัมในการเริ่มต้น 3. จัดสภาพแวดล้อมให้พร้อมสำหรับการทำงาน การเอาชนะความขี้เกียจไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นการออกแบบระบบเล็กๆ ให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ลองเลือกสักวิธีที่ชอบไปปรับใช้ดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในวันเดียว ค่อยๆ สร้างเป็นนิสัย แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เอาละครับ ขอบคุณที่กดติดตามรับฟัง pigstockinvestor ในวันนี้ครับ หวังว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ แล้วกลับมาบูสต์พลังการทำงานกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ